สบายดีพี่น้องถ้าทายสบายดีเอฟซีสุขสุขเมือนในห้ามาหอนบาทนะพี่น้องหอนบาทย่างฉันที่ผ่าหอดบาทอย่างดีกอจะ้คยบอกว่าอยากเอาของได้เด้อได้เหมือนเดิมงัดงัดเจนั่นเจนี่เจนี่เจนั่งมึงเรียเต้ นี่คือมอทุกแจงรนจอดใช่ไหมจอดบ้านบ้านบ้าด่มบ้านนพ่อพ่ออึกอัไหนนาโอ้ัทีน้ะอคมซิมิเตนี่ไยนี่นี่ก็มิของหันนิดเดียนิเดจีบ ของคุคน่ะเจ็บคุเมื่อแต่ว่าล่ะให้น้องอันมาขับเอาอันนี้นี่คลิปเชลลาเซลนี่อันหนึ่งนี่พี่น้องเนี่ยบ้านของบ้านกระยงกระยากแน่นี่แหละสิหน้าสิมากะนละเจ็บเอวเจ็บเอลนัคือเจ็บเอวกูเกงงานหอนเดือนหอนชาต์คนนู้นจังกินเนะ มันสีหกมันตกใจจืจ้อป้านักของแกวเอาเมอจอจมนนั่นหรเนี่ยมันเป็นจังไรละ่ะอันกระตังมาขค่นั้นนะโทษเผื่อนะห่างก้อยขค่นั้นกูโทษเผื่อนะ มื่ออากาศแจ่มีิยังเนี่ยได้เหมือนมู่บ้านก็เป็นบินเป็นยังแล้วอันจ่มสิมากกับไผเนี่ยกําลังมาหนุ่งยากแน่นี่แได้อดเอาอของมาห่อข่าวมาแรกหนูไทยได้เสื้อกินข้าวสาให้ได้เสื้อกินข้าวสา โมเมนต์ขบาห้องเขาหญ่เดินชิปพี่น้องมัอแดงไปยายเขาสาพี่น้องยายตีเออโมมนต์บอกอันนี้แต่ยายเขาสาก็ใช่บาสมือโมเมนต์บอมืออื่นว่าใช่บาสเออ อสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีตอนเช้าๆเรื่อพี่น้องเลยน้องอ้นตื่นเน้นลอบบีพี่น้องเพราะว่าน้องอ้นบนเนาะเนาะตอนเช้ามาเนาะพี่น้องเนาะก็ดีพ้นตกอม่อยพี่น้องเลยสบายดีปลาลุกเมึงลูกอ้ยสบายดีปลาลุกเมืองเห็นนะเมื่อไหร่นิวเห็นนิ้วนะบ่เห็นแหละ ไอ้ไอ้นี่นอดจะใช้ตุดีื่องงนบ่นนัองอ้นช่องว่คอนเด่นกระตูนนีนเลยบ๊อีจะองานั่ะห้ามขึ้นนี่พ้นนอเาดีพ้นตกนี่เเลยดีว่าเาฝนตกจะเป็นแบบนี่นะ่นอ ต้อกระซืนิได้นิบๆิบดิบิบบ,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 บเมื่อไปมือห่อเขาเนาะค่นเอาบนโตขขน๊ะกว่ข้าสึออกมาหน้าอีเม่เฮ่ห่อเขาเดี๋ยวน้องนิ้วมาท่านตื่นบรรยากาศดีว่เนาะกาหุกๆุกไปยังเหมื่อนะเนาะต่ว่ถหาเป็นอยู่

อากาศยังงเนี่ยมาเพิ่นสิเทาเทาเฮือนเนียเพิ่นใคบ๊อบเพิ่นนะเพิ่นห้องเพิ่นเตื่อวัดเอ้อ้ยยำกันก็แบกรอบอืมเพิ่นตุ๊กุ้มหง่ยอยู่บ้านเนาะ เน็กคนนัน้นจะทำตู้แค่ไหนข้างในผ่าอะไนของนี้อดยาผ่มหน,นหัน่นไม่มีบอสคือคือท่อหานี่นี่นี่นั่มีส่ เดียงเเดี๋วไอยากเดียงไม่มีว่ะสิเดียนยเดบอกักขึ้นนไม่มีในไหนมีบ้งเงินถากอไม่มีมีเออะเกยเนื้อือล่าเห็่อกขึนาเอาข้าก็ไม่คุยเน่าอเอา้าก็ไปคุยเปล่า Thì mùa mua Nhĩa nữa, mà nhìn nắm đơ. Nhĩa tay bóng. Nhĩa tay bóng. Nhĩa bóng. Mẹ mẹ Nhĩa bóng. Nhĩa bóng. Nhĩa bóng. Nhĩa Mẹ Nhĩa bóng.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  Nhĩa mẹ Nhĩa bóng. Nhĩa là Nhĩa นี่นี่เงี้ยเมาไป่บล็อกในเด้อเด้อน่เงียนมเอ่างเงียึ้คืเนี่ยคือประหาละแม่ปุ้ยเห็นเนอห้อเ่กเป็นเนอเดยออ้วนอ้วนชนองกอล์ฟะกุ๊ขากคือเก่ามันเดิม Nó hôn tốc chay. ai quá ạ. Ừ. Tốc Bên chàng lái hét, anh nêu Cọt gần hai tí. Cọt anh nêu này. Cọt à? anh yeah. nêu. Yeah. Nêu, nêu nào bứng ạ. Cọt gần. Nêu. Cọt gần gần anh nêu bứng. Cọt nọc anh nêu ai tí tê là. Nhắp, gọt ai, tiêu tiêu, tiêu tiêu. ai. มาขึ umas, mm ้นหอะกก่าเด็กกอดมือกอนอเองไมดีกแนอดตกอดันกอดต้กันออวกอดตีอ้กอด้องหันกอองยัคืนกันอบอกอดอนาเะอ้องหออกอเมอกอนอาอกอดอดย่บอกดกม่อกออแอดอ้นด้อ ไม่น้องกดกอนออาวุ้นตีต้นนะแหวงกรนุ๊กไหมไอช่ตแต่หัดจเดียวนะเออแหวงหายาแล้วหายว่าก็แหวงห้ตุ้ยไทเออช่วงช่วงทับยิ้นี่ช่วงทับอิมโดนไปกัโแวงน้ยหยันโอี้ทำทายไม่อหรอวะกดไอนี่อมากอมาดีวมามากกดกัน ไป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 ก่อนไอ้ไอ้นิวน้องกอดไปก่อนไอ้บิหนุกกอนอ้กอนไอ้กอดอ้กอนไอ้บ okay, uh ุ huh. ้มกอดกอดเออกอดนอกนี่นะกอนนั่งเงี้ยตื้นเถ้าเียวะไอเตัวนเนกอดไหมกอดกอดติดติดกอดต่ง่างกนกอ กอดเดกัดแน่วคนละมันได้ทุกชับต้องมาบุ้วคอคอย่ออะาเจ้าเิมเกไ่ลถางกันกนมาเน่อเอยกบานี่ย ตีได้ด้คลิปอยู่บ่ขปะเติมลินี่ยมัแตะอา้วสอบน์มันรุดแล้วอันนั้นพี่นุทเออพี่นุทนได้สีอ่นะ้วยังว่าเขาอุดน่าจะเอาไปปลูกอยู่เหือยอยู่บ้านเนาะ มันมีกระสอบอยู่อนติดกบสอบมะม่วงเอียงเข้าเอิญนะราะว่าข้าม่ยู่้วงยุ่อะยกคือเฉพาะไม่งุยแต่ว่าต้นมะม่วงเอียงคือจงุ่ยเนาะออการต้นนี่งุยต้นอื่นีดือบ่หนะึ้นต้นมะม่วงเอียงก้อยสมสมน้ำดอกไม้เนี่พี่น้องมีไหมตนาบบนนี่นาน่า

มันไปน้ำปลาโอมไม่ได้ไพ่อันเป็นยังสบายอานี้ไม่ได่เก็บยวัาดักขั้นเปิดขั้นขั้นขั้นเปิดหน้าเมนไพ่บบมาเมนไพ่รับเรื่องบ่สวีกหน้ามันยุ่นนี้่อยเปิดแต่มันก็ะไพ่ก็ะรับเบิดไพ่มมนอ่อนมันไอมบ่ก้อตอนจบไปหน้าโบขึ้น น้ามันคือไฟบ้ามันโป้มนาโป้มนามันไฟบ้านเออไฟบ้ามันโป้มไฟมันอาจีรุษมองไหรมึงเออโป้มไฟหันเนี่ยคอยหาโป้มไฟมันจะมีเป็นสองขั้นเป็นเล็กระดานงั้นแหละมันทุ่มใสมันรุดโป้มไฟแันซีรุตดูอันสอดบนใดบนหนึ่งเนาะสิพาน้องนิวไปซื้อเครื่องนาเคียนก่อนพี่น้องเลย มันเดาไปแต่คอยไปจูนเบอร์ชื่อคิดดิแล้วก็ไปจูนเบอร์คอยเกัตดจักต่ว่ามึงได้撒่ามมึงจะไปใส่กบอกว่าเปนมัันอยากไปซื้อเดวเตไเบิทานไปโดไปซื้อโดท่านไปข้าเดียวเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาถือใจนะอเอามอยก็ไป เออจะไปจูดเบอร์เขาเลยค่ะว่างอันเนี้ยจ้ามันไปใช้แต่เดี๋ยวนี้นะโอ้ยเมี่ยเดี๋ยวเป็นน้ำหนองเนี้ยเอาก่อนเอาดึกมากแล้วบ้งมุดเด้อนะกุ๊กนะเออมาเลยมาเลยมาเลยสู่ซู่เพื่อจะให้บ้านซู่ไวเอ้ผมเป็นยังดอกแกนกันแกนกันยันต์เต็มพลนเดี๋ยวมันยังก็ซื้อเลย ทางั้งป,งปทายไปก่อนสิเออทั้งปลายเดี๋ยวรุนไปเสีเอาโกกลงก่อนเออเอามอหาสอยหรอกถ่ายเชียบจูเน,นี่ยโผไปล่างมะฮะเออเนี่ยจนก็บมาหารุมมัเนี่ยจน ฝนก็เศร้ายุต๊ะเลยพี่น okay, ้องเอ้เ hmm. ส mm ียวขามเช่ยีกพี่น <al selling>. ้องเอาได้แล้วพี่น้องเลยโอ้อันนี้กระด้จออังน้าดอกม้เล้วก็มันโลมันก็ขับเพื่อนขับซะนั่นเองครับเรื่องนี้จังเออเอว่ามันอยู่หัวเนาะ เอาขามนำซีอีตัด้อาข้ากระสอบผงปูกเช็ดกระสอบเด้วยตะกี้กะเช็ดกระสอบแต่พวกห้ามด让ออกจากกระสอบป้าใหญ่เด้อยนะตัดติดอยู่พี่น้องเลยแต่เอาหนามลงก่อนเวลาับปูกฮะเขาบอกไปเนียวที่พ้องเนียวไปซื้อเสือนักเรียนชุนนักเรียนพี่น้องเลย

เออข้าวหาวะเออเพราะว่าถ้าปูงยามพุนพอดีเวยนอกจังหวะตะกิ huh. all, ้เขาเกือบ เน่าพุนมันจะเป็นเพราะว่ามีหนาเลยพี่น้องไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งในคลิปสกอตสกอยวิธีปลูกของเช้าสกอยกับพี่น้องได้เสียจึงได้ปลูกจังผู้ใหญ่เขาบอกคอยมาคุดคุ้มเนีก็เอาน้ำใส่เดี๋ยวเอาลุกเดี๋ยวทุ่มดินเออสามเจ้าอาจารย์เช้าไปพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย